Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กับเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch Lite นะ วันนี้เราจะมาเล่นเจ้าตัวเกม FC 24 นั่นเองนะครับ นี่เป็นพี่ซื้อแบบแผ่นเกมมานะ ราคาประมาณ 2,000 นะครับท่านผู้ชมนะอาจจะซื้อช่วงโปรโมชั่นเนี่ยมันจะได้โค้ดลดมาด้วยนะฮะลิงก์ซื้อก็อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะ อันนี้เป็นเกมแนวเตะบอลนะท่านผู้ชมนะจากทาง EA นะครับ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเขาใช้ EA Sport FIFA 24 นะท่านผู้ชมนะFIFA 23 นะ ตอนนี้เขาเลิกใช้ชื่อ FIFA แล้วนะ ใช้มาเป็นชื่อFC แทนนะครับท่านผู้ชมนะ เพราะว่าค่าลิขสิทธิ์มันแพงนะครับ เกมนี้นะครับเป็นเกมแนวเตะบอลมาใหม่ยกเครื่องใหม่ยกชุดในส่วนของกราฟิกแล้วก็engine ในการพัฒนานะ แล้วก็นี่เขาจะบอกไว้เลยนะครับ มีให้เล่นถึง 700 คลับ หรือว่า 700 สโมสร มีตัวสูงสุดถึง 1 1900 ตัว 19,000 ตัวนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็มีลีกให้เล่นถึง 30 ลีกเลยนะท่านผู้ชม นะครับอันนี้เป็น ตัวหนึ่งที่น่าซื้อมากนะครับ อันนี้พี่ซื้อแบบแผ่นมานะ แต่ว่าก็ต้องเสียบแล้วก็ลงบนเครื่องเหมือนเดิมนะครับ ใช้เน็ตในการโหลดนะ ก็ตัวมันจะประมาณ 21 กิกนะ ข้อมูลการจัดเก็บนะครับ เราจะเล่นกับเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch Lite นะท่านผู้ชมนะ ตัวนี้เป็นเครื่องเล่นเกมพกพาขนาดกระทัดรัดนะครับ เหมาะสำหรับใครที่แบบว่าใส่กระเป๋าเล็กๆไปเล่นต่างพื้นที่ได้นะครับเป็นเครื่องเล่นเกมขนาดกระทัดรัดนะ ความแรง 0.4 teraflop นะครับ แบตเตอรี่ให้มาถึง 3,500 มิลลิแอมนะฮะ เล่นได้นานสูงสุด 4-6 ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับมากับหน้าจอนะครับ LCD IPS 5.5 นิ้วนะท่านผู้ชมนะ นะครับก็ถือว่าหน้าจอก็ถือว่าโอเค 60 เฮิร์ตซ์นะครับ แล้วก็ด้านบนเขาจะให้ในส่วนของรูระบายอากาศมาปุ่มเพิ่มลดเสียงปุ่มเปิดปิดนะครับ แล้วก็ในส่วนของเจ้าตัว ช่องเสียบอาร์คหูฟัง 3.5 เสียบลำโพงได้นะครับ แล้วก็ช่องเกมการ์ดตรงนี้นะครับ ใส่เกมการ์ดเข้าไปนะแล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวด้านล่างนะครับ มันจะเป็นรูชาร์จนะ เป็น USB Type C นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องใส่ micro SD card นะ ใส่ได้สูงสุดถึง2เทราไบต์นะท่านผู้ชมนะ แต่ว่าตัวเครื่องเขาให้มาอยู่แล้ว 32 กิกนะท่านผู้ชมนะ มาคนดูเราจะมาเล่นกันเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะ เครื่องเล่นเกมตัวนี้นะครับราคาประมาณ 6,990 บาทนะ ลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับ อันนี้เป็นมือหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ ของแท้ประกันศูนย์แต่ว่ามันจะมีบางช่วงที่ลดราคาเหลือ 4,990 บาทนะผมจะแปะลิงก์ซื้อไว้ให้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะ ในส่วนของเจ้าตัวมือสองนี่จะอยู่ราคาประมาณ 3-4,000 บาทเนาะไปซื้อกันมาได้นะครับ มาเราจะมาเล่นกันเลยนะครับ คนดูโขตรีโขตรึงอะพี่ มา อันนี้พี่ก็เล่นในส่วนของ ทีมอันนี้นะฮะท่านผู้ชมนะอะไรนะ ลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลนะครับพี่อยู่ฝั่งลิเวอร์พูลนะฮะนี่กด L เพื่อที่จะสลับตัวเข้าไปแย่งนะ เห็นไหมมันจะมีขีดแย่งๆอยู่นะครับ L Z R จะเป็นวิ่งไว A จะเป็นเข้าไปแย่งนะครับท่านผู้ชมนะ A จะเป็นยิงกับแย่งนะครับ นี่ดิโว้ยโหหลุดหมดเลย เฮ้ย เอาดีๆเพื่อน โอ้โหเกือบไปแล้ว กด B เป็นส่งนะครับ B เป็นส่ง นี่กด ZR จะเป็นวิ่งไวนะแนะนำเวลาเราเลี้ยงลูกควรกด ZR ด้วยนะครับ ฟึบครับ B ส่งไปอีกสวยแตะมานะครับ Y จะเป็นลูกชิปนะถ้าเราเตะอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมนะต้องกด ZR ZL ด้วยนะครับอ้าว เราไม่ได้ลิงคนดูถ้าไม่ใช่กด ZR ZL กด LR แล้วก็ E จะเป็นการแบบยิงแรงส่วนกด RA จะเป็นการยิงเบานะท่านผู้ชมนะ อันนี้ก็แล้วแต่สถานการณ์นะถ้ายิงไกลๆนอกกรอบเนี่ยแนะนำให้กด LR และ E พร้อมกันนะถ้าใกล้ๆแบบกี้ควรกด RA นะครับมันจะลิงให้ เอา มันหลอนอะไรอะคนดู มาเด้มาเด้ ภาพถือว่าสวยนะเล่นได้ประมาณ30เฟรมนะครับเกมนี้ ผมบอกเลยนะว่าหายากนะคอมเครื่องราคา 6,000 นี่จะเล่นแบบนี้ได้นะครับ เครื่องนี้นี่ ทีเดียวจบไม่กินไฟไม่กินแบตเตะเลยดิ เข้าแล้วฮะคนดูนะเห็นไหมกด RE นะครับพร้อมกัน อันนี้เป็นเครื่องเล่นเกมที่คุ้มนะเพราะมันมีแผ่นเกมให้เลือกเล่นได้เยอะนะครับเวลาเราเบื่อเราก็ขายได้นะแผ่นเกมพวกนี้นะครับ ถ้าซื้อแบบตลับมาอ่ะนะ
Well, here it is again.
Yeah very good เห็นไหมคนดูช็อต
Better at his near post.
โคตรดีนี่เป็นไงนะ
On that occasion.
แม่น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  สวย 10-0 แล้วว่ะเราริเวอร์เราชุดแดงนี่ว่ะ ไปครับนี่เข้าไปแย่งสวยโต๊ะมาได้แล้วทำดีเพื่อน สวย อุ้ยส่งติด
Thiago lost custody of it.
นี่เดเข้าไปแย่งเลยสวยเพื่อน อุ้ยโอ้โหมันยังยื้อไว้ได้อีก กด ZR กับ E นะค้างไว้มันจะเป็นเข้าไปแย่งครับแต่เราก็ต้องควบคุมทิศทางการวิ่งอยู่นะฝั่งซ้ายมือนะครับจอยสติ๊กฝั่งซ้ายนะ นี่
Gakpo.
เปิดเข้าไป
The delivery.
นี่เลยครับมุงอุ้ย สวย
Arsenal get the advantage from the referee.
เข้าไปแย่งเข้าไปแย่ง
Intense pressure.
นี่เลยครับสวย เพื่อน
Super tackle and they've won possession.
ทำดี1-2 1-2สวย เปิดไปให้เพื่อนครับ
On the wing for Liverpool. Is it going
นี่เนี่ย อุ้ยเกือบเข้าคนดู แล้วน่าจะส่งต่ออีกสักรอบหนึ่งเนาะ ยิงมุมนะยิงมุมกด Y นะครับคนดูกด Y จะเป็นลูกชูตแบบส่งขึ้นฟ้านะ B จะเป็นแบบเตะปกตินะไอ้ B จะเป็นแบบส่งนะครับ
Now sending it in.
นี่เนี่ยชาร์จยิงเรียบร้อยครับเห็นไหมถ้าลูกยิงเมื่อกี้นะครับแบบเนี้ยนะครับกด LR LR ตรงนี้นะกับ A นะครับมันจะเป็นแบบยิงเข้าไปเลยนะครับ ดู นี่
You can see it again.
ต้องจับลูกก่อนนะคนดู
Cross just asking for someone to go and get it, but there's still plenty
แล้วก็ชาร์จยิง เป็นไงล่ะโอ้โหโคตรเท่
He hits it so well, lots of pace, lots of power, and the keeper just can't react in time.
โอ้โหโคตรพุ้นน่ะ
It's a great strike.
อันนี้เล่นออฟไลน์ได้นะเกมนี้นะครับจะออนไลน์ก็ได้เล่นกับผู้เล่นคนอื่นก็ได้นะครับ
20 minutes to go.
สวยอุ้ยเข้าไปเสียบไม่โดนว่ะ เข้าหน่อยเข้าหน่อยเข้าหน่อย
Well, they know they need to stop him.
นี่เลยครับ เว้ยเกือบไปแล้วอู้มันหลุดมาไกลจังว่าเราแย่งไม่ค่อยได้นะคนดูนะ
That sort of distance, you should be troubling the goalkeeper.
ต้องแบบ แล้วแต่คนนะบางคนก็แม่นมากนะ
Technique
ครับแย่งได้อะไรเงี้ย
down there.
โอเคเพื่อน ส่งครับ ไปวิ่งหน่อยวิ่งหน่อยสวยส่งหน้านี่แหละ
Luis Diaz. Oh, he's left his marker for dead.
นี่เนี่ยครับ อีกรูปหนึ่งครับ
Oh, it's gone in!
วู้ฮู้เห็นไหมมันจะ
And now a chance for them to level in the margin.
มี trick การเล่นนะ LR LR กับ A พร้อมกันนะครับจะยิงแรง ขึ้น
Well, here it is again. He gets past his marker so
ถ้า RA ปกติมันจะแบบว่ายิงเบาหน่อย
drop of the shoulder.
มันจะมีแบบว่ายิงเต็ม power ก็คือ LR
I don't think so.
LRA พร้อมกันเนี่ยเห็นไหม LRA พร้อมกัน
Really needs to do better in those situations.
กับ ยิงแบบ RA นะครับ นี่ไปดู control ได้นะดูข้างใน control ก็ได้สำหรับใครที่แบบว่าอุ้ยพี่มันจะยิงยังไงดี มาเด้มาเด้ มาแล้วว่ะมาแล้วว่ะซื้อยับ
Quarter of an hour remaining here.
เรียบร้อย สวยส่งให้เพื่อนครับ นี่
Oh, super piece of play.
ปั๊บ
Delivering it into the box.
อุ้ย จะมงจะเข้าไปมงสักหน่อยอุ้ย
And I think the threat has been averted.
วิ่งหน่อยครับวิ่งหน่อยครับ
Could be a chance to break here.
นี่อู้เสียบผิดตัว วิ่งหน่อยเพื่อนวิ่งหน่อยเพื่อน
Declan Rice.
นี่แหละเกี่ยวมาได้ แล้วสวย
It away, he won the ball.
กองหลังโนตึง โอ้ นี่ดิ สวยเพื่อน
Gakpo.
โอ้ไม่จับบอล
And
จ่ายบอลพลาดนะครับคนดู
good piece of defending.
สวย
And space for Liverpool in the wide position.
มุมนี้แหละโอ้โหย
Able to close down the shot. Both substitutes who've been getting ready will come on at the same time.
เตะอัดไข่วะ ป๊อก สวยเพื่อน สับเลยดิอย่างนี้นี่ดิ
Now having a go.
โอ้โหย
Well, somehow the goalkeeper got
ทำไมยิงอย่างนั้นวะ โวยวายโวยวายคนดู เปิดไปครับป๊ะ วิ
Well, it has come to nothing.
วิโดนแล้วนั่นน่ะ ส่งกลับ นี่ดิเรียบร้อย
A very good tackle.
สวยเพื่อน
Some of the fans screaming, have a go.
ซาร่านะซาร่า นี่ดิ
Chance. Oh, he saved it well.
ยิงติดได้ไงวะ
And well positioned to clear.
มาดิสวยโอ้กองหลังเราเล่นดีจัดบอกเลย
Gakpo.
ส่งไปแล้วพี่
Diaz.
DS นี่เนี่ยช็อตนี้อุ้ย
Danger still.
ฟับเกี่ยวมาได้สวย
Textbook closing down, and now they're on the attack.
นี่ นี่เลยครับโอ้โหเฮ้ย ฟับเปิดไมค์
In towards Salah.
ส่งให้ซาร่าสวย
Is it going to
นี่เนี่ยโอ้ยเอาอีก โคตรเดือดโคตรเดือด
And it's got to be.
<laughs> โคตรคันน่ะคนดูนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับเจ้าตัวเกมFC 24นะท่านผู้ชมนะเล่นได้นะครับประมาณ30 เฟรมนะราคาก็ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลย 2,000 นะครับส่วนลิงก์ซื้อเครื่องก็2,000 6,990 บาทนะมือหนึ่งนะครับมือ2ก็ได้ก็ซื้อก็ได้เหมือนกันนะครับมือ2ก็ 3-4,000 เนาะก็ถือว่าคุ้มมาเล่นได้ดีประมาณ30 frame rate เนาะถ้าเบื่อก็ขายได้นะสำหรับเจ้าตัวแผ่นเกมนี้นะครับไปซื้อกันได้ตามล่างด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะสำหรับวันนี้พี่โคกตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้า